ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำที่ กดดินนะครับ กดดินในบนถาดเพาะให้เป็นหลุมก่อนที่เราจะเอาเม็ด ผักนะครับ เม็ดผักเนี่ยหยอดลงไป นะครับ ก็ เราต้องกดดินบนถาดเพาะให้เป็นเบ้าเหมือนขนมครกนะครับ แล้วก็เอาเม็ดผักหยอด แล้วก็หลังจากหยอดเสร็จก็จะกลบ ทีนี้ว่าตอนแรกที่เราทำเนี่ยเดี๋ยวให้ดูถาดกันนะครับ ถาดดิน เห็นไหมครับ พอเราเติมดินเสร็จก็จะเรียบอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะหยอดเม็ดผักเนี่ยเราก็ต้องจิ้มครับ จิ้มให้เป็นหลุมอย่างนี้นะครับ โดยใช้นิ้วหรือว่าเป็นปากกาดินสออะไรก็ได้ แต่อย่างเงี้ยเราต้องมาทำทีละหลุม แล้วก็ความสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมี ก็จะมีหลุมลึกบ้างตื้นบ้าง เราก็เลยต้องทำเป็นตัวกด กดทีเดียวเสร็จเลยนะครับ ก็เลยใช้วิธีว่า ต้องหาเป็นปุ่มพลาสติก แล้วก็มีแผ่นเพจนะครับ มีแผ่นเพจ ตอนนี้ก็กำลัง mark นะครับ mark เครื่องหมายก็คือว่าเอาถาดมาวางบนเพจ แล้วก็ mark เครื่องหมายเพื่อจะเจาะ ก็ปรากฏว่าเราก็ไปได้เป็นนะครับได้เป็นปุ่ม เป็นหัวนะครับหัวระบบน้ำ หัวระบบน้ำก็หัวเขาก็จะใกล้เคียงกับปลายปากกาที่นะครับขนาดหลุมที่เราต้องการ ก็เดี๋ยวเราจะโอเค เราจะ mark เครื่องหมายก่อนแล้วก็เจาะ นะครับ เจาะเดี๋ยวให้ดูนะครับโอเค นะครับมันก็จะมีเดือยเหมือนตะปูนะครับ ที่เขาไว้เสียบสายระบบน้ำ แต่เราก็จะ ใช้เป็นตัวกดลงไปฝังเป็นแกนนะครับ เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วนะครับนะครับ เราก็จะ กด เมื่อเราวางเสร็จเราก็จะกด เห็นไหมครับ อันนี้เราจะกดทีเดียวเสร็จเลย ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดู โอเค เดี๋ยวขอ mark เครื่องหมายก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำเครื่องหมายเสร็จแล้วนะครับ ที่จะเอาไว้เจาะเพื่อฝังตัวปุ่มนะครับ ฝังตัวปุ่มก็เดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับ คือวิธีเจาะวิธี mark ก็คือเราก็เอาถาดนะครับวางบนเพจ แล้วก็ใช้ปากกาทำนะครับลงไปกดให้อยู่กลางหลุม นี่ครับ คือนี้เป็น center นะครับ เป็น center ของหลุมนะครับของหลุมปลูก จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเจาะให้เป็นรูนิดนึงนะครับ เป็นรูแล้วก็เอาตัวนี้ เจาะให้เป็นรูนิดนึงแล้วก็ตัวนี้ฝังลงไปนะครับก็จะได้เป็นปุ่ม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  เราจะได้เป็นปุ่มเสร็จเราก็จะ กดลงไปได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเจาะก่อนนะครับขอเจาะก่อน ครับนี้ก่อนที่เราจะเอาหัวนะครับตัวหัวพลาสติกนะครับจะนะครับให้อยู่อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเจาะ <coughs> นำนะครับเจาะนำแผ่น PP board ให้เป็นรูก่อนนะครับก็คือเอาหัวแรงนี่แหละครับหัวแรงนี่โอเคแล้วก็เจาะ ตรงที่เราทำตำแหน่งไว้นะครับ ก็จะได้เป็นรู มองเห็นไหมครับ ครับรู ครับรูคมสวยนะครับ ให้ดูแถวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะได้เป็นรูนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาหัวพลาสติกนะครับซึ่งมีแกนเรียบร้อยเนี่ย เราก็กดเข้าไป นะครับ จะอยู่นะครับแล้วก็ทำให้เรียบร้อยครบทุกรู จะครบถาดนี้มี144หลุมนะครับเราก็จะใส่เป็น144หัว พอใส่เสร็จนะครับเราก็จะ วางเข้าไปกดหน้าดินก็จะเป็นหลุมพร้อมกันทั้งหมดเลยไม่ต้องมาเอานิ้วจิ้มทีละหลุมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะเจาะหลุมให้ครบก่อนนะครับ หลังจากที่เราเจาะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเราก็จะเจาะครบทุกหลุมนะครับ144หลุมตามที่เราทำเครื่องหมายไว้ นะครับ ก็ครบแล้วเรียบร้อยนะครับนอกจากการใช้หัวแรงรูก็จะสม่ำเสมอนะครับ สุดท้ายแล้วก็เอาหัวนะครับหัวพลาสติกแล้วก็เริ่มใส่นะครับใส่เข้าไป ใส่ให้ทะลุไปอีกฝั่งนะครับ นะครับ ให้ดูนะครับ ก็ค่อยๆใส่ไปนะครับค่อยๆใส่ไป ให้มีเสียงดังแป๊กหน่อยนะเพราะว่าจะดังแป๊กก็คือว่าเขาจะทะลุมาอีกฝั่งนะครับเนี่ยเขาจะทะลุมาอีกฝั่งนึง เดี๋ยวผมเจาะด้านสีขาวตรงนี้ให้ดูจะได้เห็นชัดนี่พอดีว่าเราเอา PP board นะครับที่เหลือใช้มาใช้ โอเค นะครับ เห็นไหมครับ ทะลุออกมาหน่อยนึง นะครับ ก็จะได้ความหนา นะครับ ความหนาว่าเรากดจะได้ความหนาของหลุมเท่ากับหัวพลาสติกนี่พอดี นะครับเป็นหลุมที่เราใช้วางเมล็ดลงไปนะครับ ก็ไล่ใส่ไปนะครับ ใส่ไปให้ครบ พอดีผมถนัดจากฝั่งนี้นะครับก็จะใส่จากฝั่งนี้ไป ขีบค่อยๆกดไปนะครับใจเย็นๆ ใกล้จะเสร็จหนึ่งแถวนะครับ ก็หัวนี้ซื้อมาห่อหนึ่ง50ตัวนะครับ ประมาณ95บาท ก็ตีซะว่าหัวหนึ่งประมาณ2บาทนะครับ <coughs> แล้วก็คือใช้ได้คงทนถาวรนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาของเราด้วย ก็หัวละ2บาท แต่ว่าแผ่น PP board เนี่ยเราใช้จาก <coughs> PP board ที่เหลือใช้นะครับ ต้นทุนก็ไม่มีอะไรมาก ต้นทุนคือค่าหัวนี้ แต่ถ้าใครมีหัวอย่างอื่นอะไรยังไงก็ดัดแปลงใช้ได้นะครับ แต่พอดีนะนี่คือเขามีแกนมีอะไรเรียบร้อย ก็เหมาะสมดี นะครับ ก็เลยลงทุนทีเดียว โอเคครับ หลังจากที่เราเจาะรูนะครับ แล้วก็ฝังปุ่มพลาสติก ก็หลังจากเสร็จแล้วก็จะเห็นเป็นตามภาพนะครับ ถาดที่เราใช้เนี่ยก็มี144หลุม เราก็เลยใส่ปุ่มทั้งหมดเลยนะครับ144หลุมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เรียบร้อย ไม่ต้องคอยเอานิ้วจิ้มแล้ว ก็คือว่าเดี๋ยวเราก็คว่ำด้านนี้นะครับ ลงไปที่ถาดเพาะ ก็จะได้ถาดเพาะที่มีหลุมนะครับ หลุมจิ้ม หลุมแบบ พร้อมที่จะหยอดเมล็ดผักนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ก็เป็นการใช้ครั้งแรกอาจจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักก็กำลังดีนะครับ ไม่เบานะครับ ไม่เบาเกินไป กำลังพอดีจับนะครับ โอเค ก็ หลังจากนี้เราทำเครื่องหมายที่ขอบถาดนะครับ ขอบถาดด้านนี้ นะครับ แล้วก็ระบายมาด้านนี้ไปด้านนี้ แล้วก็ เดี๋ยวผมอยากได้ด้านยาวนะครับ ด้านยาวด้วย ก็เดี๋ยวขอระบายเพิ่มหน่อยหนึ่ง มุมนะครับ มุมดีๆนะครับ มุมให้อยู่ขอบถาด ครับ โอเคเดี๋ยวขอลองกดดูก่อนนะครับแล้วเราก็ลงน้ำหนักลงไป นะครับไล่นะครับ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ เราก็หงายขึ้นมา ก็โอเคนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้เห็นไหมครับจะเป็นหลุมที่มีความลึกความกว้างสม่ำเสมอ เราวางทีเดียวเราก็เสร็จเราจะได้หลุมที่ลึกกว้างสม่ำเสมอสวยงาม พร้อมที่จะหยอดเม็ดผักพอดีจากการกดเพียงครั้งเดียว หลังจากนี้เราก็จะใช้ ชุดนี้นะครับทำงานตลอดไป นะครับ ก็เป็นวิธีว่า ได้งานที่ดีสวยงามแล้วก็ ประหยัดเวลานะครับโอเค ตอนนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ